อ้าวตากเลยนะคะ
เมื่อกี้น้องน้องเอื้อมไปตรงนี้
อ๋อ น้องเอื้อมไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อ้าว ใกล้เสร็จแล้วนะคะพี่แพรว เร็วๆเร็วๆน้องจะเอาไปตากหมดแล้วนะคะ ช่วยกันค่ะ โอ้วันนี้พี่แพรวน้องพราวตากผ้าเองเลยนะคะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะมาทำอะไรคะ
มาตากผ้าค่ะ
อ๋อ วันนี้พี่แพรวน้องพราวจะมาโชว์ตากผ้าใช่ไหมคะ โอเค ไปเอาผ้ากันเลยดีกว่า อ้าว พี่แพรวน้องพราว ดุนมาเลยค่ะ โอ้โห
หวานมากเลยค่ะ
อันนี้เป็นเสื้อผ้าของใครคะ
ไม่ใช่
เสื้อผ้าของใครนะคะ
เดี๋ยวเรา
โอ้ เสื้อผ้าพี่แพรวน้องพราวต้องตากกันเองถูกไหมคะ มาเลยค่ะ
ตรง
อ้าว จะถึงไหมคะวันนี้ โอ้ ยังเร็วเลยนะคะ โอเค เริ่มตากกันได้เลยค่ะ พี่แพรวน้องพราวต้องทำอะไรก่อนคะ ต้องเอาไม้แขวนเสื้อออกมาก่อนใช่ไหมคะ ไหนดูซิพี่แพรวน้องพราวตากผ้าเป็นไหม ทุกคนรอดูพี่แพรวน้องพราวอยู่นะคะ อ่า เริ่มต้นยังไงคะ อ๋อ
เอา
ต้องหยิบเสื้อผ้าขึ้นมาก่อนใช่ไหมคะ น้องพราวไหนลองตากให้ดูสิคะว่าตากยังไงคะ
เป็นไม้แขวนเสื้อสีชมพูค่ะ
เออ ไม้แขวนเสื้อสีชมพู แล้วก็ใส่เข้าไปในกางเกงแบบนี้ใช่ไหมคะ โอ้โห เรียบร้อยแล้วหนึ่งตัวค่ะ เอามาแขวนรอก่อนค่ะ เดี๋ยวไปตากทีเดียวนะคะ
แล้วก็เอามาแขวนตรงนี้นะคะ
โอเคค่ะ อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะ นั่นแหละค่ะ โอเค แล้วก็ตัวต่อไปใช่ไหมคะ เอาพี่แพรวหันมาหน่อยค่ะ อ๋อ ตากแบบนี้นะคะ โอเค เก่งมากค่ะ ถูกแล้วค่ะ เข้าไหมคะ ไหน
เข้าอยู่นะคะ
เข้าอยู่นะคะ
เข้าอยู่
เรียบร้อยค่ะ อ่า เอามาแขวนไว้ก่อนใช่ไหมคะ
พี่เราค่ะแต่แต่มันต้องแขวนทางนี้นะ
อ่ะ
เยอะนะวันนี้
อืม แดดเยอะนะวันนี้ อืม อืม เอาสะบัดผ้าหน่อยสะบัด อ่า เอาไม้แขวนเสื้อใส่เลยค่ะ
ตอนเช้าหนาวมาก
ตอนเช้าหนาวมากเหรอคะ ได้ไหมคะเนี่ยวันนี้ เอาน้องมาสาธิตตรงนี้สิคะ อ่ะ มีอะไรคะ
ไม้แขวนเสื้อสีฟ้าค่ะ
เอาไม้แขวนเสื้อสีฟ้านะคะ เอาใส่ ใส่แขนอีกข้างนึง ไม้แขวนเสื้อยังไม่โผล่อีกข้างหนึ่งโอเคเรียบร้อยค่ะจัดดีๆหน่อยจัดให้มันตรงๆหน่อยค่ะ เก่งมากค่ะสองตัวแล้วนะคะ กระโปรงอันนี้ชุดกระโปรงใช่ไหมคะเอาโหสะบัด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  <laughs> สะบัดใหญ่เลยนะคะ โห
ดู
โอ้พี่แพรวพี่แพรวก็สองชิ้นเหมือนกันนะคะสองตัวเหมือนกันนะคะเก่งมากค่ะ เป็นไงคะอันนี้ชุดกระโปรงเรนโบว์นะคะ ต้องเอาผ้าออกมาก่อนเหรอคะ
โดนหมด
อ้าวเร็วค่ะใกล้จะหมดแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปตากข้างนอกกันนะคะ โอ้เก่งมากๆเลยค่ะ เสื้อผ้าใครก็ตากเอาเองนะคะ
อัตเตอร์ไพ่ตาก็ต้องตักเองค่ะ
ใช่ค่ะของใครของมันค่ะ รับผิดชอบตัวเองใช่ไหมคะ
เขาถูกเรียกค่ะเมื่อกี้
ถูกเรียบร้อยแล้วค่ะได้สามตัวแล้วค่ะ
พี่ได้สามตัวแล้ว
ใช่ค่ะโอ้เก่งกันมากเลยนะคะเดี๋ยวเอาไปตากข้างนอกกันนะคะใช่ค่ะ
มีกระโปรงสั้น กระโปรงสั้นกว่าได้แล้วไม้แขวนเสื้อติด
ทำดีๆสิคะเดี๋ยวก็ได้ค่ะ
ทำให้มันดูสีติดแล้วนะคะ
โอ้พี่ได้สี่ชิ้นแล้วเหรอคะ
ยาวกว่า ว้าวยาวกว่านะ
โอเคค่ะ
อันนี้ยาวกว่าต้องอยู่ข้างบน
พี่แพรวน้องพาวปกติตากผ้าเองอยู่แล้วหรือเปล่าคะ
ตากเองอยู่แล้วค่ะ
โอ้เก่งมากค่ะ
ตัก
เอาทับๆกันไว้ก่อนก็ได้ค่ะลูกอ่าตรงนั้นแหละเดี๋ยวเราก็ออกไปตากข้างนอกแล้วโอเค
น้องได้น้องได้สามชิ้นแล้วนะคะ
เมื่อกี้ก็สามชิ้นไม่ใช่เหรอคะน้องเพิ่มอีกชิ้นก็ต้องเป็นสี่ไม่ใช่เหรอคะ
หนึ่งสองสาม
ใช่ไหมสี่ใช่ไหมพี่แพรว
หนึ่ง สองสาม
สี่ใช่ไหมน้องนับผิดนี่
ของพี่เหลือน้อยแล้วนะคะ
เหลือน้อยแล้วใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคค่ะ
เออ
อ่าได้อีกชุดแล้วนะคะเอาไปแขวนเลยค่ะเดี๋ยวเราจะออกไปตากข้างนอก
เบอร์ห้า
โอ้เบอร์ห้าเหรอคะชุดเบอร์ห้าเหรอคะ
แต่จะหมดแล้วนะคะ
ใกล้จะหมดแล้วนะคะเร็วๆค่ะเร็วๆค่ะ
เรากินพุทธอ่ะ
รีบตากเถอะค่ะ
มีมีแต่สีฟ้าสีเขียว
พี่เวลาตากกางเกงต้องเป็นแบบนี้ค่ะเอาไปตากเลยค่ะติดกระดุมให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้
ไม้แขวนเสื้อ
ไม้แขวนเสื้อเป็นไงคะ
ไม้แขวนเสื้อจะหมดอยู่แล้ว
ไม้แขวนเสื้อจะหมดอยู่แล้วเอาพี่ทำสองขาสิคะแบบที่แม่บอกกางสองขาแบบนี้ อ่าอ้าวเอียงใส่เลยค่ะ <laughs> เอาเอาไม้แขวนเสื้อติดเสื้อนะคะ เอาเอียงค่ะ ถูกต้องค่ะเอาใส่เข้าไปค่ะใส่เข้าไปค่ะอ๋อถูกต้องอ้าวหลุดค่ะ หลุดนะคะอ่า ถูกต้องค่ะ เรียบร้อยอ้าวเสร็จกันทุกคนแล้วนะคะ แล้วเอาออกมาตากข้างนอกเลยนะคะ
ค่ะ
อ่าแม่ช่วยค่ะ
คือเยอะด้วย
อ่ะถือเยอะได้ไหมคะอ่านี่ค่ะ
ตัวออกไหมแล้ว
อันนี้ค่ะ เสื้อผ้าค่ะอ่ะช่วยถือ โอ้ยหนัก
พี่ถือหมดได้ไหมไม่ได้
ถือหมดได้ไหม ไปเลยไปเลยออกไปตากเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะตากเลยค่ะ โอ้
ได้ได้ค่ะนี้กัน
ได้ไหมคะ ก็แขวนทีละอันไงคะ
เขียนทีละอันเลย
ยืดแขนหน่อย ยืดอ่า ได้แล้วค่ะหนึ่งตัวนะคะ เอาน้องตาน้อง เอาทำไมไม่เอาข้างในอะคะ อ่า เอาอันที่ตัวเองตากได้ถูกต้องค่ะ เอาหลุด แปวหลุดเลยค่ะ เอาแขนเข้าไปข้างในหน่อยนะคะ ได้ไหมคะ
เข้าวนยากกว่าเดิม
ข้างบนย่าก็ลงมาทำข้างล่างค่ะ แล้วค่อยแขวนใหม่ใช่ไหมคะ อ่า
แบบนี้ได้ไหมคะ
โอเค โอ้ ได้หลายตัวแล้วนะคะพี่แพรวอ่า นี่ค่ะ
ที่แยกกันค่ะที่แยกกันเป็นคนทำ
อ่ะ แยกกันค่ะ เอาโอเค อ่ะช่วยกันตากค่ะ
น้อง น้องลงมาเถอะ
น้องลงมาเถอะ
น้องลงมาทำปีอย่างนี้มั่ง
อ่ะ น้องลงไปฝั่งนู้นมั่ง
เดี๋ยวสลับกันก็ได้
เอาเดี๋ยวสลับกันก็ได้ อ่ะ อ้าวไปตากกันเลยค่ะ อ้าวตากเลยนะคะ
ไอ้เมื่อกี้น้องน้องเอื้อมไป
อ๋อ น้องเอื้อมไปแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะ อ้าวใกล้เสร็จแล้วนะคะพี่แพรวเร็วๆเร็วๆน้องจะเอาไปตากหมดแล้วนะคะ ช่วยกันค่ะ โอ้วันนี้พี่แพรวน้องพราวตากผ้าเองเลยนะคะ <laughs> ของใครของมันตากเองเลยค่ะถึงไหมคะ
ของพี่พี่ก็เอาย้อยแบบ
โอเคค่ะ เดี๋ยวแม่ไปช่วยจัดให้อีกทีหนึ่งนะคะอ๋อไปเลยค่ะ ตรงไหนว่างๆก็ตากค่ะ เว้นเป็นช่องไฟไว้นะคะ
นี่ค่ะตรงนี้
ได้ค่ะ
โอ๊ยเหยียบ
เหยียบเหรอคะ ขึ้นดีๆนะคะ โอเคค่ะ อ่าพี่แพรวไม่ขึ้นอันนี้อะค่ะลูก เอานี่อ่ะ
เตี้ย
ใกล้เสร็จแล้วค่ะ
ไม่เอาหรอกเตี้ย
เอาเตี้ย อ๋อ นั้นเตี้ย ชอบโต๊ะสูงๆ
อันนี้ให้ให้ปล่อยให้มันแห้งครบก่อน
เอาหนูก็ลงมาแล้วก็ลากเก้าอี้เข้าไปข้างในอีกหน่อยสิคะ
อะไร
จะได้ถึง ลากเก้าอี้เข้าไป โอเค
พี่จะจะแต่ยกให้หน่อย
เหรอคะ ได้ไหมคะ ไหนดูสิคะ ไหน เอานี่ค่ะ ช่วยค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อยนะคะอ่ะพี่แพรวมั่ง โอเค ถึงไหมคะเนี่ยเอาช่วย ช่วยอ่ะ นี่ค่ะอ่ะ เอาตากผ้าเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
นะคะบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กด subscribe ให้พี่แพรวน้องพราวด้วยนะคะ
ที่ทางเราด้วยนะคะ บ๊ายบาย